มานี่ก่อนมานี่ก่อนเมียสิเว้าสู่ฟัง
เอา อีหยังล่ะพี่
นี่บ้านข้างๆนี่ เพิ่นมาแต่กรุงเทพ
อืม
ใส่สร้อยทอเส้นบักใหญ่ส่ำบ้านนี่
เอา
เราไปเอาอั่นไปเอาของเพิ่นแล้วมามาไปขายเอาไปลงจำนำลงจำนำเสร็จปึ๊บก็ไปเอาเงินมาซื้อเหล้าซื้อเบียร์สู่กันกินนี่
เออ กูหาอยากกินเหล้าอยู่ กูอกหักจะบักปอบนั่นน่ะ กูให้บักคำบักแน่นึง
เอาเป็นหยังหลายบ่ล่ะอกหัก
ก็เป็นหลายอยู่ เป็นก็อยากกินเหล้านี่
เออ
ซื้อได้หลายขวดอยู่บ่หาเฮาเอาไปขายนั่นน่ะ
หลายขวดอยู่เด้สิบลังพุ่นติกูว่านี่
อืม
ท้องนี่เสียส่ำมือส่ำเฮียนพี่
จะไปกันตอนไหนล่ะ
นี่แหละจักหน่อยล่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อก่อนไปเปลี่ยนเสื้อปิดหน้าปิดตาให้เขาบ่เห็น เดี๋ยวเขาสิรู้ว่าเราเป็นคนเป็นลัก
อืม เออแม่นอันห้างเฒ่าๆอยู่ผู้เดียวน่ะเป็นตาลักง่ายคัก
เออเท่าเท่าเท่าสิอยู่นี่
ไป
เอาดึง
เฮ้ย เออ
อันมันมาโลดนี่ได้นี่
เออ ไปไหมเฮาไป ไปหาเพียนสุดทำไม
เออไป่ะ
โอ้ยอากาศบ้านนอกนี่มันก็สดใสอย่างนี้เล่นน่ะเหรอแต่ติดนิดเดียวแดดแรงไปนิดนึง โอ้ตายละพี่น้อยโทรมา ฮัลโหลค่ะพี่น้อย ใช่ค่ะถึงบ้านนอกแล้วค่ะ คนรอบตัวเหรอคะหนูก็เห็นเขาซุบซิบนินทากันตามภาษาค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะงั้นไว้เจอกันนะคะ ค่ะ
บ้านนี้ติ
อืมบ้านหลังนี้ล่ะบ้านหลังนี้ล่ะ
บ้านนี้แม่นบ่อีแพ้
เอออืมนี่ล่ะบ้านหลังนี้ล่ะ
ที่เขาว่า
เออ
มาจากกรุงเทพนะบ่
อืมป้าเฮาขิงไปพุ่นต้น
มันพาไปเก็บขยะบ้านมันกันนะ
อืม
อันนี้ไผอยู่บ่จ้า ขอเก็บขยะหน่อยเด้อ คือสิบ่มีผู้ใดอยู่ดอกว่า
เออจอดไว้นี่ล่ะจอดไว้นี่ล่ะ
ไปมึงกันดูเดี๋ยวกันหรอ
จอดจอด
อย่าอย่า
มีอย่างเนี้ยเอามาให้เบิดเลยนะสู
อ้ายสิเสือปุ๋ยแถมมาน้องลาบ่มีปัญญาไปซื้อของ
เฮ้ยอะไรเฮีย
เอานี่เด็กเฮียนี่เด็กเฮีย
อ๋อ วัน
สวัสดีจ้าเฮีย
นี่
ครับเลยครับ
นี่มื้อนี้มีของเด็ดของดีจาก ไปขโมยมา
นี่ได้ราคาดีเมื่อไหร่เฮียนี่แม่
เบิ่งกันนะ
สีดงดงสีแดงแดงนี่ทับทงทับทิมนี่เอาไปแม่เฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ทองคำแท้
โอ้
เอาไปขายได้กำไรแบบดีนึงนะเฮียให้ราคาเท่าไหร่ล่ะรอบนี้ให้หลายกว่าหมู่บ่
ให้ราคาอะไรเฮีย
ให้หลายบ่
ได้ได้ได้เดี๋ยวเนี้ยให้ หลายกว่าเดิมโอเคป่ะ
เออ เป๊ะค่ะเป๊ะ
อืม
มีเงิน มีเงินกินเหล้าแล้วมาชี้เดี๋ยวแล้วเฮีย
เออ
บัญชีเดิมมาเฮียนี่
ได้ได้ เดี๋ยวเนี้ยโอนให้
บัญชีเดิมบัญชีเดิม
เดี๋ยวโอนให้ภายหลังเด้อ
เออโอเคโอเค
เออดีเลยเฮียอะ
อืมมามา
รับ
อืม
เลิก
หน้าตาเหมือนเดิมเหรอ
ได้มา อืมของดีด้วย นี่อันนี้ท้องแท้ๆด้วยดิอื
อืม
ม
ดีเลยใช่ไหม
สุดๆอืม
เฮ้ยนี่แพงนะไปขายได้ไหม บัญชีเดิมเดี๋ยวโอนกับบัญชีเดิมโอเคโอเค
ได้ ขอบคุณมาก
โอเคได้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 
เฮียจะเป็นอีหยังบ่
ไม่เป็นไรแต่ฉันโดนปล้นของไป
บ่เป็นหยังคอยถ่ายคลิปไว้อยู่อ่านเจ้าเบิ่ง
อันนี้ถ่ายได้ตั้งแต่ตอนเขาออกจากบ้านฉันเหรอ
แมน
ไปโรงพักได้ไหม
ไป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 เฝ้าไปเฝ้าไป
ไป
วันนี้ช่วงนี้เรามีคดีอะไรบ้างอะ
นี่ค่ะ
ถือว่ามีเยอะไหมช่วงนี้
คุณตำรวจคะดิฉันอยากแจ้งความค่ะ
อ๋อเรื่องอะไรล่ะครับ
ดิฉันโดนปล้นนะคะเพื่อนบ้านถ่ายคลิปไว้อะค่ะ
นี่ค่ะดิฉันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วค่ะดิฉันดิฉันเป็นเพื่อนบ้านของยายคนนี้ค่ะ
อ่าพวกผมขอดูคลิปหน่อยนะครับ
เอาสิเขาหน่อยให้ที่ไหนกันเนี่ยถ่ายตรงดี ไป เขานึกว่าของตัวนั้น
ครับ อืมคนร้ายมีสามคนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมรูปร่างลักษณะเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเขาขโมยอะไรบ้างครับ
ก็ได้ทั้งกำไลสร้อยคอแล้วก็โทรศัพท์มือถือฉันนะคะ
ทั้งหมดเดี๋ยวเราลงไปตรวจพื้นที่เนาะ
เดี๋ยวจดบันทึกประจำวันไว้ก่อนค่ะ
ค่ะ
ได้ครับ
เอายังอ่ะ
ใจสิขาดคา ได้แค่ฮักแต่บ่ได้ฮู้
มันจะเป็นโค้งมากตายแล้วนี้ไป นี่เอาไปเลยสิบขวดเอาไปเลยอะ
บุกรุก หรือการเข้าไปในเคหสถาน อาคารของผู้อื่น โดยไม่มีเหตุอันสมควร โดยทั่วไปเป็นความผิดตามมาตราในหมวดบุกรุก เช่น มาตรา สามร้อยหกสิบสี่ โทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ปล้นทรัพย์ชิงทรัพย์ การเอาทรัพย์โดยใช้กำลังหรือข่มขู่ ถ้าปล้นโดยร่วมกันเป็นเหตุให้เข้าข่ายมาตราหนัก เช่น ร่วมกันตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป และถ้ามีอาวุธ มีผู้ได้รับอันตรายสาหัส จะมีโทษสูงขึ้น อาจถึงจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุก สิบห้าถึงยี่สิบ ปี ในกรณีรุนแรงรับของโจร ช่วยซ่อน จำหน่าย ซื้อ และรับจำหน่าย หรือรับไว้ซึ่งทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทำความผิด โทษเบื้องต้น จำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
Ligaya'y hahanapin, ligaya'y
คราวนี้นะคะเราอยู่กับค่าย
ให้เราได้คิดถึงตลอด แม้เรื่องราวจบไปแค่ได้คิดถึง